สวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องชูผูชูคนคลิปนี้มาพอก,กับบ้าพันธอีกคือเก่าเตียงควายอยู่ทงพี่น้องหนาดําคําเขียด <c oughs> กับมมอยู่บานเดียงควาย <c oughs> บรรยากาศแามมือแดงประมาณสามโมงเกือบสี่โมงเนี่พี่น้องมือนี้มันบ่นนค่อยแดดบ้าพันธ์ก็ได้ปล่อยไว้ <c oughs> ตัวดีอิ่มจนไปว่าเป็นเ <c oughs> <c oughs> <c oughs> nhà mình lại nhà on on nhà nên quấn mày gì đó mình thay thì thay bên cậy ท้องเป้งเลยตัวนี้นะจะท้องน่าจะออกคลอดประมาณเดือนสิบเอ็ดิบสองอะไรพี่น้องน่าจะถึงสิ้นปีน่าจะคลอดตัวนี้ท้องใหญ่มากดูดิกินบรรยากาศงานได้ไดายพี่น้องนานนี่มองเลี้ยงง้อเลี้ยงควายบรรยากาศธรมศรมชาติกระชีมทั้งนั้นก็เป็นภูเขาภูเขา บรรยากาศเลี้ยงง้อเลี้ยงควายพี่น้องกลับมาอยู่บ้านบ่มีเงี้งหมากไม้ชีวิตชีวิตคนเฮาอันนี้กับปลาเฮ็ดเดนนาเฮ็ดเฮ็ดออกบาพันผูกมันไว้ขันบ่ผูกนี่มันสีเมื่ออะไรนี่มันยังบ่ทันบาพันยังบ่ทันอยากเมื่อมันหอนนี่มันอยากเมื่ออะไรนี่เพราะกินบ่ไว้นะเจอบาพันเลี้ยงจน กินวัวไวอะไรขวายนี่ผูนนะทั้งผูนนะตั้งนาสิเมือ่อยังเดียวว่าพั้นะดึงไว้สองเท่อเลยนี่มันอ่อนซ่อนหยาบอ้ออีกที่ฮะามือ่อข้าเจ้าจะรำหน้านะพี่น้องข้าเจา้าพอรำหน้านะข้าเจ,าจ้าก็จะไถถิ่มยังประวันนะบาพันมาขอเดียงก็เพินพ่นเพิ่นว่าเดียงโดดเพิ่นมานี่เพิ่นม,มีควายเพิ่นมีแตงง้องัวเพิน่นเอาไปปล่อยอยู่ทึงผู้ผูพ้พี่น้องพู้ ตามผู้ตามโขกเอาไปปล่อยทั้งโขกนี่บ่าวพันก็ได้เอาควายมาเดี่ยงหยาโอ้มีแต่อ่อนๆ่อนท่านบอกผูกนี่มันบอกกินเลยพี่น้องมันกินกัดกัดกัดแล้วก็มันก็ย่างนี้บ่าวพันได้ผูกมันไว้อีกอย่างหนึ่งมันก็อยากเมื่อนะนี่นี่มันอิ่มนล้วไมอยากเมื่อนะโตนั่นโตผูพบ่าวพันผูกไว้พุกนตัวนั้นกินอิ่มก่อนโมนะแล้วก็ญย์กัญย์หนีจากโมเลย พอพันธ์ฉีกขาดยางน้ำเอาก็ได้ผูกมันไว้วิธีเลี้ยงควายของบ่าวพันธ์ตัวไรยางรูก็ผูกไว้กันยางรูมันก็กินโมยิมเยอะเื่อเลยพี่น้องมันโมแขะหนามันโมอันนั้นมันโมเดมหนา แม่นี่คือเป็นควายที่ว่าพันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพว่าพันเปียแชยไ่ได้เด้นเปียแช่ไรสามหมื่นกว่าบาทนี่แม่นี่เปียแช่ไรสามหมื่นกว่าบาทก็ได้มาซื้อควายแม่นี่ไปซื้อเมื่อนี่ด้ลูกมันสีโตได้ดลูกสีโตล่ะก็ถือว่าอะไรกำไไดเกินคุ้มแล้วพี่น้องขายลูกมันตัวแรกออกไปแต่เป็นตัวผู้บางพันขายได้ สองหมื่นแปดสื่อแหน้มนมานี่ก็บสองหมืนแปดได้ทุนคืนนะที่เหลือมีแต่กําไรทั้งแหน่ทั้งแหน่ทั้งโลกกําไรเบิร์ตแบบนี้นี่ตงทุนกับควายบอกขาดทุนแต่ว่าสื่องัวพอพันเดี่ยงงัวบ่คอยดุงัวเพรพันขายออกเบิร์ตเดือเหลืองัวตัวเดียวโมเมนขายเบิร์ตเดืออยู่ตัวเดียวเห็นควายนี่ยเพราะดเดี่ยงอู้ ซุปนั่นตั้งนาตั้งตาสิเมื่อแต่ว่าเมย์ใหญ่บ่เมื่อกับเมื่อบ่ไ่อเลยนี่เพราะว่าตัวนี้เป็นอันนั้นจ้าฝูงเขาเอิ้นเป็นผู้นำฝูงพอพันผูกกันไว้หญ้ามิตรอ่อนๆเลยพี่น้องมันหมกินนะมันอิ่มมันอ่ะพอพันเดี๋ยวพอพันอยากเมื่อมันยังแดดด้วยมันนี่มันยังสี่โมงมั้งส่วนนี่ประมาณสี่โมง บ่าพันธ์กระปูันไหวยังนโมทันอยากเมื่อขันเอาเมื่อกระสิปลูกเข่าเคาะเลยนะพี่น้องกระสิบ๊บปล่อยวายังอีกแล้วกับปูกใส่เคาะเลยกระสิไปหาเห็ดแนวอื่นมันอิ่มจนมันโมอยากเลยพี่น้องมันหยามันอ่อนหยามันอ่อนวันนี้เขากระปล่อยให้เขากินอิสระแบบเต็มที่นี่บพาะพันธพึ่งมาปลูกไว้บพาะพันธ์ขาดยางน้ำเพราะพันว่าสีไายขีดยางน้ำมันไหล มันบหได้ลยทายขิดเลยเาะว่าซื้อไว้ให้พอเท่าไม่เท่าเพิ่นเดี่ยงมันกระจอยเพราะว่างัวมันก็ร้ายโตยกไอก็ร้ายโตเพิ่นบ่คอยมีเวลามาเดี่ยงให้เข้าแนวจังสี่ไหมคั้นเพิ่นเดี่ยงแนวจังสี่ได้แต่ก่อนอ้ยมันโมเป็นสภาพนี่เลยพี่น้องโมมีบม,มเห็นกะระดูกจังสี่เลยมาพว่มันมาจะกคุนให้กะระดูกมันเบิดให้มันเดือดแต่เนือ้อแต่จักสิเป็นแนวอะไรจักสิได้หรือบอไ่ได้ ยังหนนุ่นอย่ว่ามป็นยังได้อิม่มเลยนี่นว,ว่าจะยีจัดเงาและว่าเหนอยากเมื่อเห็ดเมื่อแห้งนี่บาพันบาผ้า,า,าเมื่อโมเป็นยังได้หยาบักได้ลายก็บอกกินเลยนี่นี่เป็นหยาอ่อนๆเจอหยาอ่อนๆนี่โอ้ข้าวเนี่มกักแห้งกินข้าวเรียวอิม่ม ่อยแม่นไปหดงก็บปลดไปก็บประกาศไปเนี่ยไปเหตุงานประเทศไทยก็ได้สมบัติมาพอได้มากลับมาอยู่บ้านพราเบื่อบางพี่น้องก็พอได้มายางน้ำทรงน้ำทาเบี่ยงเข้าไปได้กล้วยสองเมรได่งัวหลายโตอยู่งัวแต่ว่างัวว่าพันขายเพื่อเดียวเดือดเดือเอาไว้ตัวเดียวเพราะหูว่าเ้ามีงัว อีกแม่หนึ่งก็อยู่พูเนี่ยพี่น้องตอนนั้นก็ซื้อสองหมื่นแปดขึ้กันสมัยนั้นซื้อหลายปียพี่น้องหกเจ็ดปีขึ้นหลังสองหมื่นแปดขึ้กันแมนแขนปัก,กแ,แกลงแกงแกงอยู่นั่นนั่นยังบ่ตอนนั้นก็ได้ลูเจ็ดตัวสองตัวตัวที่สามในท้องนั่นแม่นั่นตัวที่สามในท้องลูก ชาวบ้านเขาเจ้าก็เตรียมจะรำให้รำหน้าล่ะสูมือนี่พอพันก็เลยมาขอเพิ่นเลี้ยงเห็นยาหน้าเพิ่นไล่คนอยู่ทั้งฟังดาวนี่เพิ่นก็บ่ค่อยหวงดอกพี่น้องบ่ค่อยหวงหน้าโหค่อยหวงทีดอกเพิ่นกับทางคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันเขาเจ้ากับปล่อยให้เลี้ยงเพราะว่าเก็บไว้เพิ่นกับบ่เด็กให้งอให้คว้ามันกินนะงอเพิ่นอยู่ทั้งโขกเฮ้ย แม่สาวยิ้มจนสิแตกนะต้นนั้นกระทองเลยนะพี่น้องท้องนะี่นี่นี่เป็นคว้วยสาวนี่นี่แม่นางงามคว้วยตัวนี้งามเขางามเขาทาพี่น้องฟังไทยเพื่นเอินเขาอย่างเขาเขาเขาสีเทียนบอกเพื่นเอินเขาตกขั้นสอนนะครับเป็นเขาเทียนเขาหน่อยนะพี่น้องกว้วยเขาหน่อยคล้ายๆควาวยทั้งอุทัยธานีฮนะกล้วยตัวนี้ เป็นไข่ไข,ข่ควายทั้งอุทัยท่านีเป็นควายเขาหน่อยๆควายเขาบนใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้กน้เน้อพี่น้องฝากเป็นกําลังใจให้บาพัน,นเน้อบาพันกะนี่แหละพี่น้องจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศธรรมชาติอยู่กับทงไฮทงง้ากับงัวกับควายนี่แหละพี่น้องให้พี่ให้นอ้องเบิ่งอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าอันนี้กันเด้อพี่น้องฝากเป็นกําลังใจให้บาพันน้ำเนี่ยนี่จากมิตรกระดูกเจอบาพันเดี่ยงเข้าไปเห็นบ่ นี่แต่กระดูกดีเลยพี่น้องนี่ม่าวันทองหมกไงหนึ่งอ่างใหญ่ครับควายตัวดีให้ลูกงามลูกเขาก็ตัวสาวนี่แหละตัวแม่สาวนี่แหละ,ละกับแม่สาวหน่อยอยู่พูนตัวหนึง่งลูกมิเตตมงามพี่น้องตัวนี้ให้ลูกดีควายตัวนี้ให้ลูกดีมากเลยก,ก็กินเก่งขอบคุณขอบคุณสุปูสุกอนที่มาติดตามและระดับส้มสำหรับคลิปนี้ว่าพันก็นจะขอไหวเพียงซํำนีเนาะ